เรืองชัยจ้า เรืองชัย เอ๊ะทำไมบ้านของคนเรืองชัยไม่มีใครออกมาต้อนรับหญิงเลยเนี่ย เรืองชัยจ้า เรืองชัย เรืองชัย
เอาไปทั้งคืนเลยเหรอ ที่เป็นใคร
เรืองชัยจ้า
ครับแม่
ไม่มีใครมารับเลยอ่ะ
จ๋า แม่จ๋า
เรืองชัยจ้า
แม่จ๋า
เรืองชัย
แม่
โอ๊ย
ไอ้หนูก็อยู่นี่เนี่ย
ตายแล้ว เดี๋ยวนี่ใครเนี่ยไม่ตายแล้วดูสารรูปสิแต่งเนื้อแต่งตัวไม่มีสกุลลุนชาติเลย
ได้แม่พวงหรือเปล่า
ดูสิ ดูจากเท้าจดหัวแล้วก็หัวจดเท้านี่บอกก็รู้อีข้าชัดๆ
แต่นี่หนูก็มองมึงแล้วนะฮะ
ตายแล้ว
มองหน้าเท้าจนหัวหัวจดเท้า ไม่บอกก็รู้เมียงูชัดๆ
ไอเด็กบ้าไอเด็กไม่มีพ่อแม่สั่งสอนนี่ จะมาดูถูกฉันแบบนี้ไม่ได้
ว่าหนูว่าไง
ถ้าไม่รู้ว่าฉันเป็นใครฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักฉันเองให้นามว่าพระหลานหลวงพวงระยา ฉันเป็นเมียประธานจ้ะ
เมียประธานคืออะไร
โอ๊ยโง่เง่าสิ้นดีคงไม่มีใครสั่งสอนคงไม่มีใครให้ความรู้สินะฉันจะบอกให้รู้ว่าเมียประธานหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าถ้าทหารของคนคนใดสร้างความดีความชอบเขาก็จะยกเมียประธานให้เป็นของขวัญยังไงเลยยะ
อ๋อเป็นเหมือนกับเมียแจกเมียแถมมาละมากระฝาลิโพมากระฝากระทิงแดงมากระฝาM150ก็ดูหน้านี่เป็นสบู่ลูกนางนวลแล้วเนี่ย
อีบ้า
นะอ้าวอีบวม
ว่าหัวนี่อีส้วม
โอ้อีส้น
อีหน้าย่น
อีตูดยาน
อีหน้าด้าน
อีขวานฉะ
ไอ้ระยำ
อีจำบ้า
ไอ้หน้าหมา
หรืออีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมู
อีหูเบี้ยว
ไอ้หน้า ไม่
อี
อะไรพูดดีๆฮะอะไรอะไรฮะ
ไม่มีอะไร
ไอ้หน้าหมา
อีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมู
อีหูเบี้ยว
ไอ้หน้า ไม่
อี เบี้ยว
ว่าก็เสียอีกเลย ไอ้เด็กบ้านี่ไอ้เด็กบ้าฮะพูดเถียงคำไม่ตก ไขมันกระเพื่อมไขมันกระเพื่อมนี่ มีใครสั่งสอน ทำไม
นี่
มันสู้มันสู้สู้ สู้เหรอฮะสู้
ไม่ขอดีๆกันไม่
ฮะ กล้าไหมล่ะ ฮะ
ไม่เอาหรอ
ทำไม
หนูไม่กล้าจับหรอกเดี๋ยวพ่อว่าหนู
ทำไม อ๋อ นี่ นี่มาสิมาสิ รู้มันไม่ยอมมันไม่ยอมนี่ชอบแอบหลับนี่แอบหลับ
หนูไม่ได้แอบหลับ ที่นอนหนูมันนอนสบาย
นี่อีเด็กบ้า ทำไม
โอ้ยผมจะแบบ
ใครไหน
นี่ไง หนูก็จับตูดคน หนูก็จับตูดคนด้วยนะ
คุณพี่ช่วยด้วยไอเด็กบ้าไอเด็ก
ไอ้จับตูด
เดี๋ยว
มือบอล
หนูจับตูด
ตายแล้ว
ตุ้มมง เดี๋ยวเบาๆเสียงดังลั่นบ้านเลยมันเกิดอะไรขึ้นบอกพี่
คุณพี่ คุณพี่คะเดี๋ยวไม่เอาจริงด้วยค่ะคุณพี่
ใจเย็นใจเย็นก่อน
คุณพี่ดูสิคะจะให้ใจเย็นได้ยังไงดูสิไอเด็กเหลือของคนนี้เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนกิริยามารยาทก็ไม่ดีค่ะคุณพี่มันเป็นใครก็ไม่รู้ค่ะคุณพี่
ทำไม ลูกชายพี่เอง
น่ารักมากค่ะ พูดจาดีเนาะเมื่อกี้ โอ้ยน่ารักพูดนิดเดียวแบบ พูดจาเพราะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนภรรยามันเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าตุ้มมงเขาน่ารักนะทำไมภรรยาโวยวายเสียงดังลั่นบ้านเลยพี่นอนไม่ได้เลยบอกพี่มาได้นะว่าตุ้มมงเขาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
คุณพี่อย่าพูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้สิบอกพี่มาได้เลยถ้าตุ้มมงทำอะไรไม่ดีเนี่ยพี่จะได้จัดการ
ก็คือยาก็เข้ามาในบ้านใช่ไหมคะ ยาเห็นตุ้มมองนะอุ้ยเป็นเด็กน่ารักเนาะยาก็พูดคุยทักทายดีๆค่ะแต่ว่าตุ้มมองอะเป็นเด็กไม่มีมารยาทเลยค่ะคุณพี่พูดจาก้าวร้าวมีหนำซ้ำนะคะตุ้มมองอะ จับก้นยาค่ะคุณพี่
อะไรนะ ตุ้มมงจับก้นภรรยาเหรอ
ใช่ค่ะคุณพี่
ตุ้มม
รักเลยอ่ะ
งไปทำแบบนั้นได้ยังไง
พ่อจ๋าตุ้มมงจับแล้วตุ้มมงไม่ได้เอาไปไหนตุ้มมงเอาไว้ที่เก่าเลย
ตุ้มมง นี่ตุ้มมงเห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุกเหรอ อะ
ใจเย็นๆอย่าไปดุ
แล้วตุ้มมงเห็นพ่อแบบนี้ได้ยังไง พ่อบอกตุ้มมงว่าอะไร ให้รู้จักกาลเทศะ
ใจเย็น
และนี่คือสิ่งที่ตุ้มมงทำ ตุ้มมงทำแบบนี้เหรอ ฮะ
ใจเย็นๆ
มันถูกไหม ที่ทำให้มันถูกต้องไหม
ใจเย็น
พ่อบอกตุ้มมงนะ ว่าอย่าก่อเรื่องแบบนี้
อย่าไปดุลูก
อย่าให้เขาว่าถึงพ่อถึงแม่ได้
ใจเย็น
แต่ตุ้มมงก็ไม่ฟังพ่อ จำไว้เลย ตั้งแต่วันนี้ไป ห้ามก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นภายในบ้าน ถ้าตุ้มมงจะก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นภายในบ้าน เราสองคน ต้องคุยกัน ไปเรียกน้อง
คุณพี่ใจเย็นๆค่ะค่อยๆพูดกับลูก อย่าไปดุลูกเลยค่ะคุณพี่ ค่ะ
ภรรยา
ถ้าอย่างนั้น
เข้าพักเถอะ
เดี๋ยวยาไปเตรียมของรอคุณพี่นะคะโอ้ยอย่าไปดุลูกนะคะลูกยังเล็กอยู่ลูกน่ารักค่ะคุณพี่